สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขดับนะครับอีกผลงานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ใกล้ถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 แล้วนะครับ ก็มา ชมได้เลยครับ มาชมมาฟังได้เลยครับ เลขดับล่างนะครับ ที่ทางช่องจะลงให้ดูงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ครับ ชุดแรกครับเลขดับขาดล่างนะครับ ของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับ สูตรนี้งวดก่อนให้ดับเลข1นะครับ ขาดล่างก็ผ่านก็งวดนี้ดับขาดล่าง กลุ่ม หวยลิขิตฟ้าให้ตัวเลข5นะครับ ดับขาดล่าง มาดูแนวทางตัวเลข ดับบนดับล่างของแอด Pui กันบ้างครับ สูตรนี้ เลขดับบนให้0นะครับ ดับทุกหลัก ส่วนเลขดับล่างแอด Pui ให้เลข7นะครับ ดับทุกหลัก ส่วน2ชุดนี้ก็จะเป็นของ งวดที่ผ่านๆมานะครับ1ตุลาคมก็ให้ดับบน6ดับล่าง9ก็ผ่านครับ ส่วน16กันยายนก็ให้ดับบน8ดับล่าง1ก็ ผ่านนะครับ ใบนี้ก็จะเป็น ของงวด1กันยากับ16กันยาของ แอด Pui นะครับเลขดับบนดับล่าง1กันยาก็ให้ดับ9ครับ เป็นตัวเลขดับบนส่วน8ให้ดับล่างก็ผ่าน16สิงหาให้ดับบน1ดับล่าง4ก็ผ่านนะครับนี่ก็เป็น4งวดย้อนหลังของแอด Pui นะครับให้ดูเป็นแนวทาง มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ สูตรดับ2ตัวบนตรงๆนะครับของกลุ่มมหาโชคมหาลาภ16ตุลาคมนี้ครับ2ตัวบนตรงๆนะครับที่ให้ดับมี 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 9 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 9 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 9 3 0 3 1 3 2 3 3 3 4 3 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 และก็99มาดูแนวทางชุดดับ2ตัวล่างตรงๆของกลุ่มมหาโชคมหาลาภกันบ้างครับ ดับ2ตัวล่างตรงๆนะครับ กลุ่มมหาโชคมหาลาภให้ดับ 0 0 1 0 1 0 2 0 3 0 6 0 9 1 0 1 1 1 2 1 3 1 6 1 9 2 0 2 1 2 2 2 3 2 6 2 9 3 0 3 1 3 2 3 3 3 6 3 9 60 61 62 63 66 69 90 91 92 93 96 และก็ 99 นะครับ ชุดดับ 2 ตัวล่างตรงๆครับ ส่วนใบนี้นะครับก็จะเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ ผลงานนี้นะครับให้ดูเป็นแนวทางครับ ก็ ดับบนทุกหลัก 5 ผลงานนี้ก็ดับ 2 5 6 แล้วก็ 8 นะครับ ตัวเลขที่เหลือจากดับก็จะมี 0 1 3 4 7 และก็ 9 มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยของเวียงพิงกันบ้างครับ สูตรนี้นะครับ ดอกชบานี่นะครับงวดที่ผ่านมาขวามือครับให้ 5 ดับหลักร้อยก็ผ่านนะครับ งวดนี้เวียงพิงให้ตัวเลข7ดับหลักร้อยครับ มาดูสูตรนี้ครับเลขดับหลักร้อยของเวียงพิงครับ ขวามือครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ให้ 2 ดับหลักร้อยก็ผ่าน วันนี้ซ้ายมือครับดับหลักร้อยเวียงพิงให้ตัวเลข8นะครับเป็นตัวเลขดับหลักร้อย มาดูเลขดับหลักร้อยของเวียงพิงสูตรนี้ครับขวามืองวดที่ผ่านมาให้ 5 เป็นชุดตัวเลขดับชุดนี้เป็นชุดตัวเลขดับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ดับ 5 นะครับ110 หน่วยบนดับ 5 ก็ผ่านครับงวดนี้110 หน่วยบนเวียงพิง ให้ดับตัวเลข 0 มาดูตัวนี้ครับเลขดับหลักร้อยเวียงพิงสูตรนี้ครับงวดที่ผ่านมาให้ 2 ดับหลักร้อยก็ผ่านครับงวดนี้ให้ตัวเลข 4 นะครับดับหลักร้อย มาดูสูตรเลขดับหลักร้อยของเวียงพิงสูตรนี้อีกครับขวามือสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้ 0 ดับหลักร้อยก็ผ่านนะครับ งวดนี้สูตรนี้แหละครับเวียงพิงให้เลขดับหลักร้อยคือเลข 4 มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยเวียงพิงอีกสูตรสุดท้ายแล้วกันครับ ขวามือสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้ 8 ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่านงวดนี้ให้ตัวเลข 5 นะครับดับหลักร้อย มาดูแนวทางของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์กันบ้างครับสูตรนี้เลขดับล่างสนิทนะครับ ก็10คู่ตัวเลขครับมี 0 5 1 4 2 3 3 2 4 1 5 0 6 9 7 8 8 7 และก็ 96 ดูต่อครับสูตรนี้เลขดับล่างสนิทหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ครับ สูตรนี้ก็ 20 คู่ตัวเลขดับล่างสนิทนะครับมีตัวเลข 02 04 11 13 20 22 31 39 40 48 57 59 66 68 75 77 84 86 93 และก็ 5มาดูสูตรนี้อีกสูตรแล้วกันครับเลขดับล่างสนิทหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ครับสูตรนี้10คู่ตัวเลขดับล่างสนิทครับมีตัวเลข 03 12 21 30 49 58 67 76 85 และก็94มาดูกันต่อที่แนวทางเลขดับล่างตุ๊กเคสูตรนี้นะครับคำนวณโดยธนาทองนพคุณนะครับงวด 16 ตุลาคมนี้ดับล่างสูตรตุ๊กเคนะครับสูตรนี้งวดนี้ให้ตัวเลข 4 ดับขาดล่างทุกหลักครับ มาดูอีกหนึ่งสูตรครับเลขดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ สูตรนี้ก็นานๆทีนะครับถึงจะหลุดงวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับดับล่าง เทพบรรลือสูตรขั้นเทพงวดนี้ให้ตัวเลข 4 นะครับดับ มาดูผลงานของแอดเบิ้มเบิกบานกันบ้างครับ หลัก10บนงวดนี้ไม่น่ามีนะครับก็ให้เลข0นะครับไม่น่ามีหลัก10บน มาดูแนวทางเลขไม่น่ามีนะครับหลักหน่วยบนของแอดเบิ้มเบิกบานกันต่อครับ แอดเบิ้มเบิกบานหลักหน่วยบนงวดนี้ไม่น่ามีให้ตัวเลข7นะครับ มาดูเลขดับหลักหน่วยบน by PPP กันบ้างครับ16 ตุลาคมนี้ by PPP ให้ตัวเลขดับหลักหน่วยบนคือเลข5มาดูสูตรนี้ครับเลขดับทั้งหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ EQ สั่ง วันนี้ให้ตัวเลข5นะครับดับ10หน่วยบนครับ EQ สั่ง มาดูแนวทางเลขดับหลัก10ล่างของแอดสตังกันบ้างครับ สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับดับหลัก10ล่างแอดสตังงวดนี้ให้ตัวเลข5นะครับไม่มาหลัก10ล่าง มาตามต่อผลงานของแอด Pui กันบ้างครับเลขดับหลักหน่วยล่าง สูตรนี้นะครับ ยังไม่ผิดนะครับดับหลักหน่วยล่างแอด Pui งวดนี้ให้ตัวเลข5นะครับดับหลักหน่วยล่าง มาดูสูตรดับหลักหน่วยล่างอีกสูตรของแอด Pui นะครับ สูตรนี้ก็ตั้งแต่ให้มานะครับเพิ่งผิดแค่ครั้งเดียวนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยล่างของแอด Pui จะไปต่อหรือไม่นะครับให้ตัวเลข6เป็นตัวเลขดับหลักหน่วยล่าง มาตามต่อกันที่แนวทางเลขดับหลัก10ล่างของแอด Pui กันบ้างครับ สูตรนี้ก็หลุดไป2ครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเลขดับหลัก10ล่างแอด Pui ให้8นะครับดับหลัก10ล่างงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับหลัก10ล่าง2ตัวนะครับสูตร2ตัว ก็ ผิดไปแค่ครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ให้มาวันนี้ดับหลัก10ล่างแอด Pui ก็2ตัวเลขครับ ให้ตัวเลข6กับ7ครับไม่มาหลัก10ล่าง มาดูแนวทางเลขดับล่างของแอด19กันบ้างครับ ตามสูตรนี่เลยละครับ ถ้าสูตรยังเดินต่อครับดับล่างทุกหลักแอด19งวดนี้ให้ตัวเลข7ไม่มา10หน่วยล่าง มาดูต่อกับเลขแนวทางดับหลักหน่วยบนดอกชบานะครับแนวทางของป้าแมวกันบ้าง สูตรนี้ก็ หลุดไป2ครั้งแล้วนะครับ วันนี้เลขดับหลักหน่วยบนดอกชบาให้เลข3นะครับไม่มาหลักหน่วยบน มาตามต่อกันที่แนวทางเลขดับหลักสิบดอกแก้วกันบ้างครับ แนวทางป้าแมวนะครับ ก็สูตรนี้นะครับก็ดูครับผลงานที่ให้มาก็ผิดไปแล้ว3ครั้งนะครับงวดนี้สูตรจะเดินต่อหรือไม่ ดับหลักสิบดอกแก้วงวดนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับหลักสิบ มาดูกันต่อกับแนวทางเลขดับหลักสิบบนรักแรกพบของป้าแมวนะครับ ดับหลักสิบบนรักแรกพบ งวดนี้ให้ตัวเลข9นะครับไม่มาหลักสิบบน ก็นี่นะครับเป็นผลงานเลขดับ หลายๆเจ้าหลายๆสำนักนำมาฝาก FC แฟนช่องเพื่อนำไปพิจารณาครับ สำหรับใครที่เข้ามา รับชมรับฟังยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางช่องจะลงให้ชมในโอกาสต่อๆไป งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หา ข้อมูลตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ